เลิกมูก่อนเลิกมูก่อนอันดับแรก
น้องเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สึกเลยจ้ะ แต่อันนี้ก็ใส่โถใหญ่ไปจากโรงพยาบาลนี่แหละ
อืม ใส่ท่อช่วยหายใจไปด้วย
จ้ะ
อืม
ใส่ ก็ล้างท้องก็ใส่โถไปก็ว่าทำพอถึงมหาราชว่าเด็กหน่อยมันจะไม่ถึงเพราะมันไม่รับสนองอะไรสักอย่างก็แงอะไรไปมันก็เฉยกุมให้มันกินเหล้า พอกินเหล้ามันเลยว่าให้กินเหล้ามดแค่ 1,000ที่หลานสาวฉันก็อยากได้เงิน
อืม อืม
พันมาให้ยายกินไปกินมาคนใหญ่ มันกินไม่กินนะแล้วมันจะเมาแล้ววะ
อืม
คนใหญ่แล้วมันหลอกพ่อมันเนี่ยก็จับ ออกมัน
อืม
จับออกมันหัวมันจะออกจับออก คลิปก็มีอยู่
อืม
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเด็กวัย 13 ปี ครอบครัวน้องยากจนนะคะ ปรากฏว่าถูกว่าจ้างให้ดื่มเหล้าแบ่งกับเพื่อนเลยลูกคนละครึ่งขวดแบบเพียวๆ ถ้าดื่มหมดเอาไปเลย1,000เด็กด้วยความบ้านยากจนนะคะก็เลยดื่มเข้าไปสุดท้ายน็อกหมดสติ ชาวบ้านต้องรีบเข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาล นี่คือตอนจังหวะที่น้องกระดกเหล้าดื่ม ย้ำนะคะว่าขวดนั้นน่ะคือเหล้าเพียวๆเลย เด็กผู้ชายคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 13 เท่ากัน สุดท้ายรายที่น็อกหมดสติ แล้วชาวบ้านต้องรีบเข้ามาเหมือนตบให้น้องรู้สึกตัว เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ มีอีกคลิปหนึ่งนี่ที่เขาถ่ายเอาไว้ได้
เลิกมูก่อนอันดับแรก
หลังจากนั้นนะคะรอรถพยาบาลมารับไปรักษาล่าสุดคุณยายอุ้ยค่ะอายุ 72 ปีเป็นคุณยายของน้องเอนามสมมุติเด็กผู้หญิงนี่แหละค่ะยายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคือที่บ้านน่ะยากจนอยู่กันทั้งหมด 13 คน คนแก่ด้วยคนพิการด้วยหลานเนี่ยมักจะไปรอเก็บเหรียญโปรยทานตามงานบุญงานบวชวันเกิดเรื่องก็เช่นกันค่ะหลานก็ไปรอเก็บเหรียญโปรยทานแห่นาคทีนี้มีคนวิ่งมาบอกว่าหลานน่ะน็อกหมดสติไปเลยตอนแรกน่ะคิดว่าหลานเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็ล้มโดนคนเหยียบแต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่หลานเนี่ยถูกว่าจ้างให้ดื่มเหล้าแล้วให้ค่าจ้าง 1,000 บาทด้วยความที่เด็กยากจนนะคะเด็กก็คงอยากจะได้เงินโดยที่ไม่รู้ว่าพอดื่มเข้าไปแบบเพียวๆโดยที่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงแล้วมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างล่าสุดยังอยู่โรงพยาบาลนะคะอยู่ในอาการที่หมดสติตาปลือยังไม่รู้สึกตัวเลยต้องเข้าห้อง ICU ด้วยลองฟังเสียงคุณยายค่ะ
น้องเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สึกเลยจ้ะ แต่อันนี้ก็ใส่โถใหญ่ไปจากโรงพยาบาลนี่แหละ
อืม ใส่ท่อช่วยหายใจไปด้วย
จ้ะ
อืม
ใส่ก็ล้างท้องก็ใส่โถไปก็ว่า ทำพอถึงมหาราช
อืม
ว่าเด็กหน่อยมันจะไม่ถึงเพราะมันไม่รับสนองอะไรสักอย่างก็แงอะไรไปมันก็เฉยกุม
อืมล่าสุดได้ติดต่ออาการน้องไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างใครดูแลน้องอยู่ตอนนี้
ไม่มีใครก็ไม่เฝ้าจะก็มาแต่เมื่อคืนนี่ฉันมาถึงบ้านนี่ตี
อืม
2 ให้มันกินเหล้า
อืม อืม
พอกินเหล้ามันเลยว่า ให้กินเหล้าหมด แค่ 1,000ที่หลานสาวฉันก็อยากได้เงิน
อืม อืม
พันมาให้ยายคือว่ายายไม่มี
อืม อืม
ขอตังไปกันนี่ฉันก็ไม่มีให้มัน
อืม
เพราะว่าได้เงิน1,000มันก็กิน
อืม
แล้วเขาก็ไอ้คนนี้แหละไอ้
อืม
คนมาบอกนาง
ขวดหนึ่งเลย
กิน ว่าคนละครึ่ง
อืม
ยังไงฉันก็ไม่รู้ที่นี่กินไปกินมาคนใหญ่ มันจะไม่กินนะแล้วมันจะมาไปมีตัวอย่างอย่าไปเป็นคนอื่นอีก แต่เป็นแค่นี้ก็จบ เราก็ให้มันรับผิดชอบลูกฉันชีวิตลูกฉันว่าที่เหลือไหมตายแล้วมันจะเป็นแต่ก็ไม่รู้ มันยังไม่รู้สึกตัวเลย ตอนฉันมาหมอก็ไม่ให้เขาไปเยี่ยมไม่ให้เขาไปดู
โอ้ยยายแกร้องไห้เลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ถามว่าเอาผิดได้ไหมได้นะคะยายไปแจ้งความที่สภ.หนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาแล้วเพราะว่ามันมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ห้ามไม่ให้ผู้ใหญ่เนี่ยชักจูงให้เด็กดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าข่ายความผิดอาญานะคะตำรวจสภ.หนองบุญมากบอกว่าเดี๋ยวเอาตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามข้อเท็จจริง
อืม
เอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่บังคับ
ครับ อืม
ให้เด็กเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้ว่าเด็กสมัครใจอยากได้ค่าจ้างก็เถอะแต่ว่าคุณให้แรงจูงใจแบบนั้นกับเด็กอายุ13นะคะ
ครับ ผิดนะ อ๋อ
แล้วเด็กเองเขายากจนน่ะเขาทำเพราะว่าเขาอยากได้เงินไปให้ครอบครัว
โอ้อันนี้โทษเด็กไม่ได้นะต้องโทษไอ้คนที่เอาเหล้าไปให้เด็กดื่มแล้วก็มีค่าจ้างมาเป็นของรางวัลล่อใจนี่แหละ
ค่ะ
โอ้ย